คุณอาทิตย์เดี๋ยวดูด้วยนะ station ในนี้ดูแลให้ดีเลยนะ
ได้เลยครับ
วันนี้ฉันบอกคุณพ่อไปแล้ว
ได้ครับคุณ
ว่าฉันจะ ใช้โชว์รูมนี้จัดปาร์ตี้ต้อนรับเพื่อนของฉัน
ปาร์ตี้อะไรกันนะครับ
นี่เขาซ้อมไว้ไง ซ้อมไว้ก่อนปาร์ตี้เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องเดินทางไปภูเก็ตต้องไปปีนบันไดมีดกันพวกนี้
ไม่ใช่ม้าส่ง เธอหน่อย
เต้นกันอยู่ พูดซะเสียหายพวกแก
แล้วให้ผมช่วยทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ช่วยทำอะไรก็ช่วย take care ดูแลพวกฉันไงนี่เพื่อนๆฉันทั้งนั้นได้ข่าวว่าเธอก็ชอบดื่มไม่ใช่เหรอเธอคงชงเป็น
อุ้ยเหล้ายาปลาปิ้งผมไม่ค่อยได้กินแล้วฮะ
เอาแล้วกินอะไร
กินสุราปลาทอดฮะ
ฉันหยอกนะ เดี๋ยวจับทำผัวซะเลย อย่านะแล้วนี่เพื่อนเธอใช่ไหม
ใช่ครับน้องเมย์ครับ
ดูแลให้ดีด้วยนี่เพื่อนๆฉันเอามาแนะนำให้รู้จักมานี่แล้ว
เอานี่มีใครบ้างครับเนี่ย
คนนี้เอ๊ะเธอไปเปลี่ยนชื่ออะไรนะ
อีหลงไง
อะไร
อีหลง
เอาตอนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ฉีหลงฉีหลง
ฉีหลงตอนนี้เปลี่ยนเป็น
อีหลง
อีหลง
อีหลงอ๋อ
คนนี้เพื่อนฉัน
เอ้ยเขาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
แต่ก่อนเขาอยู่เมืองจีนตอนนี้พ่อเขาย้ายไปทำธุรกิจที่เมืองไทยทำงานเกี่ยวกับประมง
ทำอะไรฮะ
ช้อนลูกน้ำขาย ถุงละ20ถุงละ50โอ้โหเป็นละร้อยล้านคุณอย่ามาดูถูกนะ
ส่งฟาร์มประกาศทุกที่แหละ
ใช่อะไรที่มองข้ามไปเงินทั้งนั้นแหละรู้หรือเปล่าเน่ง ถูกต้อง
แล้วคนนู้นใครครับ
คนนี้เอ้ยเธอไปเปลี่ยนชื่อยังที่บอกว่าเปลี่ยนมาแล้วฮาเลยชื่ออะไรนะเธอ ที่วันนั้นพูดให้ฉันฟังทีฉันบอกอุ้ยเธอเป็นใครไปเปลี่ยนให้เธอเนี่ย
บรรพต
แต่ก่อนเป็นบรรพตพิสัยตัดพิสัยออกไปเหลือเป็นบรรพต
โอ้แล้วคนนี้เขารวยอะไรมาเนี่ย
คนนี้ทำงานเกี่ยวกับพวกข้าวพวกเนื้อสัตว์
อ๋อเนื้อสัตว์ส่งออกนอกเหรอฮะ
ไม่เขาขายหมูปิ้ง แต่ตอนนี้ก็ขยายกิจการแล้วลงปั๊มนู้นปั๊มนู้นปั๊มนู้นมีเงินเป็นพันพันล้าน
แฟรนไชส์เยอะ
ถูกต้อง
โอ้คนสุดท้ายครับ
ส่วนคนนี้
อุ้ยคนนี้ชื่อขำกับฉันอีกถามเขาดูสิ
พระตั้งให้ใช่ไหม
ใช่พระตั้งให้
ตั้งว่าอะไรนะเธอที่อะไรนะ
จะลอย
ผู้หญิงอะไรชื่อจ่าลอยคะเนี่ย
เขาชอบอำอย่างนี้แหละแต่คนนี้ทำบุญทำทานถ้าอยู่หน้าวัดมหาบุตร
ต้องไปอยู่อะไรตรงนั้น
ช่วยแม่ขายสังฆทาน รู้หรือเปล่าเราลงขายเครื่องสุขภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่เครื่องสุขภัณฑ์เนี่ย อัฐบริขารทั่วประเทศเนี่ยชื่อของเขาเป็นของเขา
ต้องมารับกับเขาเจ้าเดียว
ถูกต้องยังไงก็ดูแลให้ดีแล้วกันนะ
ได้ครับ
วันนี้นะ
จ๋า
นัดจีจี้มาเพราะว่าจีจี้เนี่ยนะเขาจะพาแฟนเขามาเปิดตัว
เราไม่เคยเห็น
เราก็อยากรู้ไงว่าหน้าตาแฟนของจีจี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเราต้องสแกนแฟนให้เพื่อนนะ
ถูกได้สิเรื่องนั้นฉันจัดการให้มีปัญหาหรอก
ไม่งั้นโดนผู้ชายมาหลอกหมดตัวแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จีจี้
เฮ้ยจีจี้มาแล้วอะ
นี่คุณบริบูรณ์
ครับ
ถ้าคุณเจอเพื่อนฉันนะแล้วมันพูดจาแรงๆใส่อะคุณไม่อย่าไปใส่ใจเลยนะคือพวกนางอะไม่มีอะไรหรอกถ้าคุณผ่านพวกมันไปได้อะชีวิตคู่ระหว่างเราอะมันก็จะไม่มีอะไรที่ต้องกีดกันชีวิตของเราอยู่แล้วล่ะ
จีจี้
ว่าไงคะ
คุณต้องฟังผมนะ
ว่าไงคะ
ชีวิตนี้ผมขอรักคุณแค่คนเดียวก็พอหัวใจของผม รักแค่คุณ คุณจะรังเกียจผมไหม
รังเกียจค่ะ
ไม่รังเกียจสิครับ
ไม่รังเกียจค่ะ
ถ้าผมอยากจะขอคุณแต่งงานในวันนี้เราจะมีครอบครัวด้วยกัน โอเคไหมครับผมรักคุณมากจีจี้ You are my heart You my everything right You are my soul Okay take your time.
โอเค baby
Yeah.
ห่างกันสักพัก
Oh no ฮะ
ห่างกันสักพัก
ฮะ
ห่างกันสักพัก
อ๋อโอเค
นี่ เยี่ยม
อ้าว
แกนั่งฟัง
หวัดดีแก
นี่ ทำไมมาช้าได้ไงเนี่ยฮะ
มาช้าพอดีรอแบบ BTS คนมันเยอะอะแก
ตายแล้วจีจี้นี่เธอนั่ง BTS มาอย่างนั้นเหรอ ฮะแล้วแฟนเธอล่ะทำไมไม่เอารถมาส่ง
เพราะคุณบริบูรณ์อะเขาบอกว่าแบบเก็บตังค์ผ่อนคอนโดอยู่อะแก
โอ้ตายแล้วนี่จะไปแต่งงานกับเขาแล้วมันจะกินเหล้าขาวอยู่เลยเนี่ย
แก วาย
ผ่อนคอนโด
ไปผ่อนคอนโดทำไมไม่อยู่บ้านเช่าเหมือนพวกเราล่ะ
ทำไมไม่มีบ้านให้เขาเช่าเหมือนพวกเรา
ไม่มีบ้านให้เขาเช่าเหมือนพวกเรา
ใช่
แฟนจนเนี่ย
นี่เธอต้องระวังนะผู้ชายแบบนี้เราจะไปเชื่อใจอะไรมากไม่ได้นะไม่จะไปเห็นเขาหล่อหน้าตาดีเราก็ไม่ชอบเขาเราเป็นผู้หญิงนะเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวต้องระวังนะมันหวังจะมาหลอกกินไข่ดันเราเท่านั้นแหละ
ไข่แดง
นั่นแหละแล้วเราเป็นลูกผู้หญิงที่สำคัญเลยนะอย่าให้มันได้เราก่อน
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราได้เขาก่อนแล้ว
อ๋อได้คุยกับเขาก่อนแล้วใช่ไหม
ได้คุยกัน
ดีแล้วพวกเรานี่ก็เป็นเพื่อนเธอนะเป็นห่วงนะกลัวเธอไปพลาดท่าเสียทีให้เขาเข้าใจไหมถ้าอย่างนี้นะเอางี้ไอ้เหิม
ไม่ใครอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
เราไม่มีเพื่อนชื่อเหิมนะ
หนุ่ยนุ้ย
แจ๊ด
เดี๋ยวฉันจัดการให้
จัดการอะไร
จัดเลย
มันต้องเช็คที่
จัดเลยแกจัดเลย
โซเชียลอะไรเดี๋ยวนี้ก็เช็คได้
มึงไม่จัดการรองเท้าให้ดีก่อนเหรอ
ไปไอ้นี่มา
ที่ไหน
เขาเรียกโยคะ
ที่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องมาเสือกหรอกกูจะไปไหนอ่ะกูจะไปไหนกูก็เรื่องของกูกูบอกกูย่ายโยคะแล้วก็เท่านั้นแหละ
เช็คประวัติมันสิ เขามี Facebook ป่ะ
Facebook เขาชื่ออะไร
Facebook ชื่ออะไร
นิวอัศวินลิ้นอัศจรรย์
นิวอัศวินลิ้นเอาขึ้นแล้วเนี่ย
ดูที่ใช้ชื่อเฟซก็แย่แล้วอะ
ทำไมอะแกไม่ต้องเราใจนะ
เช็คอินอะไรทาราวดีไม่ทาราวดีมันคืออะไรวะ
นั่นน่ะสิชิงงเชื่อ
เป็นวัดอะไรหรือเปล่า
ฮะวัดอะไรหรือเปล่า
วัดธาราวดีไม่มีหรอกมั้ง
ไม่ชื่อเดี๋ยวดู
วัดไหนผมไม่ชีเพียบเลย
อ่ำนวดนี่
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยเช็คอินในนั้นเดี๋ยวดูลง เฮ้ยมีผู้หญิงมาเม้นด้วยแก
แกไม่เช็คเลยเหรอเนี่ย
เม้นว่าอะไร
ขอโทษด้วยนะคะ หนูเพิ่งมาทำงานใหม่ขอโทษที่เปิดน้ำร้อนลวกขาพี่
นี่เพื่อนเขาแน่เลยเพื่อนเขาแน่เลยที่เม้นอะไรอ่ะ เพื่อนเขาอะไรพดุงทรงแสงอะไรอ่ะ
เฮ้ยพดุงทรงแสงทำไมทำตัวแบบนี้พี่ไม่รักครอบครัวเลย
หนีกลับผมเลย
ไม่มี มึงก็อยู่กับกูตัวนี้มึงไปอ่านคนละข้อความแล้ว ไอ้นี่ไม่ไปทางเดียวกันเลยวะ
เฮ้ยพดุงทรงแสงฮะ
ที่ไหนกัน
เอาเรื่องของพดุงออกมาก่อน นี่ กัดหัวนมหนูทำไมคะโอ้โห
ตาดิบด้วยนี่หว่า
โอ้โห
จริงเหรอแก
หมดเลยอ่ะโอ้โหไอ้นี่อะไรอ่ะชัดชัยเพื่อน ของเพื่อนเขาแน่เลยชัดชัยจำเนีย
เราเลื่อนไปซิเลื่อนไป
อย่าเลื่อนสิ
กูจะได้ดูอะไรนะมึงมัวแต่เลื่อนกันเนี่ย
เขามาประวัติไม่ดี
เฮ้ยบางงี้ถ้าเที่ยวอาบอบนวดอย่างนี้นะอันตรายมากเลยไม่เป็นไรชัดชัย
จ๋า
มาเช็คสิโทรมาเลย
รีบเช็คประวัติเถอะนี่มันแดกเหล้าเราจะหมดแล้วเนี่ย
อีชิ้น กูเหิมพูดผู้ชายที่ชื่อบริบูรณ์ เคยมาเที่ยวกับมึงไหมประจำ มาบ่อยมากับใคร พี่แจ๊ด
ใช่เหรอนี่กูติดตามช่องเขาอยู่นะอะไรรายการแจ๊คคุณแจงอะไรอ่ะวันนั้นเขามาถ่ายเขาก็ดูรักเมียเขาดีเขาไม่น่าเที่ยวหรอกมั้ง
เดี๋ยวนะบริบูรณ์อ่ะ เขามาบ่อยใช่ไหมมาเกือบทุกอาทิตย์4 คนต่อครั้ง
บ้ากาม
อีชี่ อีบริบูรณ์ของแกขโมยกางเกงในหมอนวด
นี่มันโรคเข้าขั้นโรคจิตแล้วนะเนี่ย
อะไรนะ จริงป่ะ
อะไรอ่ะ
มันบังคับให้หมอนวดแก้ผ้าทุกคนเลยอ่ะ
นี่ยังไงจีจี้เพื่อนเธอยังไง
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงคุยอีชิ้นคุยเลย
แล้วเด็กเหลือไหมช่วงเนี้ย
อะไรไม่ได้ถามเด็กเหลือ ว่าของมันน่ะยังไง
ที่เที่ยว
เขาไปพร่ำเพรื่อไหมเดี๋ยวนี้
ที่ไปพร่ำเพรื่อไหม ตายไปพร่ำเพรื่ออย่างควายเลย
จีจี้ยังไงเนี่ยเพื่อนเธอเป็นนักเที่ยวตัวยง
ใส่ร้ายกันได้แล้วนะ
ถ้าพวกเธอทำกันขนาดเนี้ยฉันอะก็คงต้องเลิกกันแหละ
เลิกกับมันไปเลย
เลิกกับพวกแกแหละ
ยุ่งเลิกคบพวกฉันทำไม
ก็พวกแกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันน่ะ
เสียงอย่างควาย
นี่ฉันหวังดีนะเธอจะมีแฟนทั้งทีอ่ะจะปล่อยให้มีเพย์บอยอย่างนี้ได้ยังไง
คุณบริบูรณ์เขาดีที่สุดแล้วแก
เธอมั่นใจมันมากเกินไปแล้วนะ
ฉันรักเขา
โอ้ยรักอย่างควาย
มานี่เบบี
จีจี้ผมรักคุณแค่คนเดียว
โดนตัวกันไม่ได้ด้วยดูดิดูดิ มือไม้เก่งไปหมดเลยไม่กล้าทำอะไร
BNK ห้ามโดนตัว
รู้พี่เข้าใจ
เขาให้เกียรติเขาให้เกียรติฉัน
เห็นไหมเขาช่วย
ผมรักเขา
เธอมาหลอกเพื่อน
ผมเนี่ยนั่งฟังอยู่นานแล้วนะ พวกคุณเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีให้ผมอยู่พวกคุณเนี่ยแย่ผมบอกให้ you stop it you fucking you mouth right
คุณอ่ะไม่ต้องพูดกลับบ้านไปกินฟักได้เลย
เฮ้ยรู้ได้ไงที่ชอบกินแกงจืด
แกงเลียง
You don't do like it again
อย่านะอย่าให้พูดกว่านี้
พูดมาให้หมดเลย
You don't this my credit
ไม่ต้องมาใช้บัตรเครดิต เพราะว่าผมไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีบัตรเครดิต
Time you right This time is not the first time in Thailand You came here before and then you talk to me right You stop it You don't know how you long time ago you right
ไป อะไรมาแต่มือเสียงไม่มี
แปลไม่ทัน
มึงก็พูดน้อยๆหน่อยดิ
ฉันว่าเนี่ย เธอเนี่ยด่ามาเลยดีกว่าแล้วฉันเนี่ยจะแปลให้เธอเอง
ได้ นี่ฮาวว่าจิ้มไปจงแช่แล้วนะ
เป็นเรื่องแล้ว
อย่าทำกันแบบนี้อีก
เดี๋ยวก่อนนะมันมั่วป่ะอีฉีหลง
มันมั่ว
สีหาวที่เขาฉีหลงเขารู้ภาษาจีนอ่ะ
มันฝรั่งปลอม
เมื่อกี้แกพูดมาสิ
ฉันไม่ได้กินกล่องฉันมานอนกล่องแกงกันตึ๊ด
อุ้ยอะไรคะเนี่ย
ก็รู้แล้วก็มั่ว
งั้นมึงด่าภาษาจีนใส่มันเลย
ฉีเต๋าอ่ะเต๋าอ่ะก่อจ่อสู้ตามสวยอ่ะโผล่สักจากเลือไม่ได้ดูอะไรดูอะไรสั่งว่าสวยสั่งเกี้ยวหลงอ่ะสั่งสัวว่าผัดเขาว่าไผ่อ่ะ
มึงด่าว่าไง
ฮะ
มึงด่าว่าไง
กูไม่รู้ กูยังงงตัวเองเลย
อยู่ยามาเจ๊งนอซาซิงโง่
โอ้อยู่อย่ามาพูดมาก1 2 3 4 5 6 7 8
สีจงหลังจังเจ้าจังเจ้าเป่าวุ้งจิ้ง
อุ้ยต้องไปขึ้นศาลแล้วงานเนี้ย
จักรจี้จืดดืดจืด
เฮ้ย ฉันไม่สนใจกับปาวุ้นจิ้นพูดมาแล้วฉันขำจึ๊กจึ๊ก
ไม่ต้องพูดอะดูตัวแปรดีกว่า
มึงไปรู้ภาษาจีนตอนไหนเนี่ย
ก็เดาๆเอาเผื่อถูกนี่เธอมาหลอกเพื่อนฉันเหรอ
ฉันบอกให้เลยใส่ร้ายป้ายสีฉันยืนสแกนฉันอยู่นานแล้ว
ใช่สิ
แล้วพวกแกทั้ง4ตัวเนี่ย
4คน
ดูแต่งตัวดิ
ทำไมพวกฉันแต่งเป็นยังไง
ทำไมฉันผิดอะไร
เหมือนกับปลดระวางมากเลย
เฮ้ยปากหอก็ล้อร้ายเธอคบเขาได้ยังไง
ใช่แล้วแกแต่งตัวดีนักนะฉันไม่เคยเห็นหรอกกางเกงเดฟขาดแข้งอะ
ขาดเข่า
นี่ถามจริงอะแกเป็นฝรั่งอะไรฮะพ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นกรีด
แล้วแม่
เหยียบเท้าแม่อยู่
เฮ้ยไปกันเถอะพวกเรา
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ